สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูชะตาในภาพรวมนะคะ ตลอดปี สองห้าหกแปด นะ ของคนเกิดลัคนาราศีมีนนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนาคมนะคะ สามารถรับฟังได้แบบทั้งไทยและแบบตะวันตกนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ เรามาดูดีกว่านะคะว่าดวงชะตาในภาพรวมตลอดปี สองห้าหกแปด ของคนลัคนาราศีมีนจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง Queen of Wands นะคะ Knight of Pentacles สองเหรียญ เก้าดาบ The World เออแม่หมอว่างานดีเงินดีแหละค่ะ <laughs> อาจบมา แค่นี้พอ พอละ แม่หมองานดีเงินดีก็พอละ เออ ในธุรกิจในปีนี้ของคุณนะ แม่หมอว่าการงานคุณนะมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ งานจะได้ขยับขึ้น การเงินจะดีขึ้น ถึงแม้ว่าใน ในปีที่ผ่านมาเนี่ย การเงินคุณอาจจะต้องหมุนซ้ายหมุน หมุนขวาบ้าง หรือว่างานที่คุณทำอยู่เนี่ย มันยังไม่ได้ตอบโจทย์ แต่แม่หมอว่าคุณจะมีธุรกิจเสริมอะธุรกิจส่วนตัวของตัวคุณเองในปีนี้ และธุรกิจตัวนั้นแหละค่ะ ที่จะทำเงินให้กับคุณ ทำเงินให้กับคุณแบบชนิดคือว่าคุณเป็น The World ได้อะ มีความสุขอะ มีเงินเหลือเฟือแบบไปเที่ยวรอบโลกได้อะ เขาบอกว่าคุณไม่ ไม่ต้องเครียดนะ ไม่ต้องกังวลกับการหมุนเงิน เข้าใจว่าเศรษฐกิจมันไม่ดี มันก็ไม่ดีจริงๆ อืม แล้วมันไม่ได้ไม่ดีเฉพาะตัวคุณ มันไม่ดีกระทบทุกคน ทุกๆคนนะคะ ในประเทศนี้แหละค่ะยกเว้นพวกเจ้าสัวมั้ง <laughs> นะ พวกคนรวยๆที่เขาอาจจะไม่ได้กระทบ แต่คนรากหญ้าทุกคนนะแม่หมอว่ากระทบหมดแหละ อ่า คุณไม่ต้องกังวลนะว่าว่าจะหมุนเงินไม่ได้ ยังไง ยังไงก็หมุนเงินได้ แล้วถ้าเกิดใครที่ เอาเป็นว่าใครที่ประกอบธุรกิจส่วนตัว การเงินของคุณปีนี้จะขยับดีนะคะ การลงทุน การเล่นหุ้น การเล่นเหรียญ การเล่นอะไรของคุณแล้วแต่นะคะ จะทำให้คุณได้เงินก้อนมาถ้าคุณทำงานประจำก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแหละ แต่งานประจำนั้นอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของค่าใช้จ่ายของคนสักเท่าไหร่นะคะ เอ่อ ต่อให้เงินเดือนขยับขึ้นอีกสักพันหนึ่ง มันก็อาจจะยังไม่รองรับค่าใช้จ่ายของคุณ แต่งานมั่นคงดีอยู่แหละค่ะ ไม่ได้สั่นคลอน ไม่ได้ถูกล้มละลาย ไม่ได้ถูกออกจากกิจการก็ไม่ได้มีนะคะ งานยังมั่นคงอยู่ แต่เงินอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ ดังนั้นเขาบอกว่าการเงินของคุณที่จะตอบโจทย์ชีวิตคุณในปีนี้คืองานธุรกิจส่วนตัวที่มันเพิ่มเติมเข้ามานะคะ คุณก็ลองไปคิดคิดคิดนะคะว่าคุณอยากจะทำงานเกี่ยวกับอะไร อะไรที่มันเหมาะกับคุณ อ่า ถ้าคุณจะเล่นเล่นพวกเทรดต่างๆเนี่ยก็ศึกษาให้รอบคอบนะคะ กับคนที่คุณไว้ใจ ไม่หมอใช่ว่าคุณจะได้เงินมานะคะ ในปีนี้ทำให้คุณรู้สึกว่ามันปลอดโปร่ง มันไม่ต้องมานั่งกุมขมับทุกคืนเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายนะ ก็ถึงบอกว่างานมันดีเงินมันดีเนี่ยค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ดีๆ มันก็ลอยมาจากฟ้า เออนะ แต่มันเกิดจากการทำงานของคุณ งานที่มันงานเพิ่มเติมเข้ามานะคะ พูดง่ายๆเป็นจังหวะที่ดีสำหรับคุณในปีนี้ในการที่คุณจะเริ่มธุรกิจอะไรใหม่ๆ หรือทำธุรกิจอะไรเพิ่ม มันจะทำให้เงินจากที่มันเป็นสองเหรียญหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยเป็น Nine of Pentacles คือการเงินสะพัดดีนะคะ เงินเข้าบัญชีแบบเป็นก้อนเป็นก้อนได้แหละนะ เยอะแหละ เยอะอยู่ อ่า เจ็ดเหรียญ แต่คุณอย่าเอาแต่คิดอะค่ะ อย่าเอาแต่คิดแล้วไม่ลงมือทำ <laughs> คิดแล้วก็ไม่ทำ คิดไม่ทำเงินก็อยู่นิ่งกับที่ก็ไม่ได้ขยับไปไหนเหมือนกัน ดีไม่ดีเนี่ย มันอาจจะมีแต่รายจ่ายก็ได้นะ ดังนั้นคิดแล้วก็ทำเลย เออ หลายๆคนเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว ตัวคุณเป็นเสาหลักของครอบครัวแล้ว บางคนอาจจะตกงานมานาน กรณีเคสที่ตกงานมานานแล้วกินเงินเก่าอ่ะ กินเงินเก่ามาตลอด คือเงินเก่ามันก็ร่อยหรอได้เนาะ คุณก็ยัง ยังมัวแต่คิดอะค่ะ ตัดสินใจไม่ถูกว่าฉันจะทำธุรกิจอะไรดีนะคะ เขาบอกว่าคิดให้เร็ว ทำให้เร็วนะคะ แล้วการเงินคุณจะเดินสะพัด ส่วนใครที่รอเงินก้อนอยู่เงินจากการลงทุนนะ เงินที่คุณรอคอยเงินก้อนที่คุณลงทุนมานาน ลงทุนกับใครก็ไม่รู้อะ อาจจะลงทุนทั้งในและต่างประเทศก็ได้ มีเกณฑ์จะได้เงินมา คุณก็คงเครียดอยู่นะว่า เอ้ย ฉันจะได้เงินก้อนนี้มาหรือเปล่า ได้มาค่ะ ได้มา ที่สุดแล้วคุณจะได้เงินมาจากเงินการลงทุนของคุณ อย่างที่บอกว่าเงินน่ะที่มันจะดีคือเงินที่มีมาจากการลงทุน กิจการเพิ่มเติม กิจการส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณแอคทีฟในการทำมันน่ะ ขยับทำมันก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ ส่วน ส่วนงานประจำ งานประจำเหนื่อย ภาระรับผิดชอบเยอะ เงินขยับขึ้นแต่จึงนึง <laughs> หรืออาจจะไม่ได้เยอะ มันก็เลยไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องของเงินมากมายนะคะ เน้นในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวมากกว่านะคะ ปีนี้ถ้าคุณได้ขยับงานหรือว่ารอคอยงาน หรือบางคนตกงานแล้วรอคอยงาน รอคอยมานานนาน เพราะว่าเงินก็ออกออกออกจนรู้สึกเครียดเนี่ย ปีนี้ได้งานค่ะ คุณจะได้งาน แต่เป็นงานที่ต้องย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือบางคน เอ่อ อยากจะต่อวีซ่าไปทำงานต่างประเทศอ่ะ มันไม่ได้สักที มันติดแงกอยู่อย่างเงี้ย เอ่อ ในปีนี้ได้ไปค่ะเนี่ย Knight of Wands The World เนี่ย ยังไงก็ได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน ต่างภูมิภาค ต่างอำเภอ ต่างจังหวัดได้หมดนะ ไปในเรื่องของการงานนี่แหละค่ะ สำเร็จสมหวัง หรือถ้าคุณไปติดต่อเจรจาโครงการเงินของคุณเนี่ย โครงการต่างๆของคุณนะให้ไปด้วยตัวเองนะคะ ไปติดต่อเจรจาแล้ว การเงินจะเข้า มันเหมือนต้องมีการเดินทางเงินทองจึงจะเกิด อ่ะ งานจึงจะสำเร็จสมหวังนะ มีอะไรอีกไหม อันนี้เน้นในเรื่องของงานเงิน ดูคุณจะเครียดเรื่องงานเรื่องเงิน ถ้าคุณตกงานอยู่คุณก็จะได้งานทำแหละ แต่เป็นงานที่ไปต่างถิ่นแดนไกล หรือถ้าคุณไม่ได้ไปสมัครงาน คุณก็หากิจการอะไรตัวเองทำนะคะ แล้วจะได้เงินก้อนเข้ามา เงินที่คุณรอคอยอยู่ก็จะได้มา แม่หมอว่ายังไงยังไงคุณก็หมุนเงินได้นะคะ คุณเครียดเครียดแต่ยังไงยังไงคุณก็หมุนได้ไง มีเกณฑ์จะได้ปิดหนี้ปิดสินอย่างน้อยสักครึ่งหนึ่งนะคะ ใครที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่ อ่า คุณอาจจะเป็นหนี้ห้าสิบล้าน ก็อาจจะได้ปิดหนี้สักยี่สิบห้าล้านนะคะ เป็นหนี้สักล้านหนึ่งก็อาจจะได้ปิดหนี้สักห้าแสน อย่างน้อยก็ได้ครึ่งหนึ่งนะคะ ที่จะได้ปิดหนี้หรือจะได้คืนหนี้เขาไปนะ ทำให้คุณไม่ต้องเครียด อ่า The Star King of Pentacles ปะ เงินมันก็ดีอยู่นะ The Fool อะ เป็นปีที่เปิดรับชีวิตใหม่แล้วนะ อุ้ยสามเหรียญมา โอ้ แปดดาบ คือคุณน่ะ คือ คือคุณน่ะ คุณเป็นคนที่ต่อให้เงินเยอะก็ภาระเยอะเหรอคะ แต่แม่บอกว่ามันอาจจะเป็นอดีตไหม อดีตคุณอาจจะมี เนี่ยแปดดาบ มันเหมือนมีหนี้สิน มีภาระ มีติดแหงก มีอะไรไปหมดเลย หรือจะไปขยับทำอะไรมันก็ไม่ได้อะ ไปตรงไหนมันก็ได้ไม่ได้ ติดติดขัดขัดไปซะหมด หรือมีสภาวะแวดล้อมมีเงื่อนไขที่จำกัดคุณไปหมดเลยอะ ทำให้คุณขยับอะไรไม่ได้ บางครั้งเวลาทำทำงานนะ ทำธุรกิจอะไรก็ตาม หรือจะไปที่ไหนก็ตามอะ บางครั้งเงื่อนไขมันก็เกิดจากตัวคุณเองผูกมัดตัวเองหรือเปล่า มันไม่ มันไม่ได้มีใครมัดคุณอะ คุณอาจจะ แม่หมอบอกว่าให้ไลฟ์สดใน TikTok ไม่อายทำไม่ได้ <laughs> ปิดตัวเองไปเรียบร้อยแล้ว แปดดาบ เอ่อ แม่หมอบอกว่าให้ไลฟ์สด ให้อัดวิดีโอ ลงโลกโซเชียล ลง TikTok มียอดวิวเยอะๆ คุณก็ได้เงินมา ไม่ ฉันทำไม่เป็นเทคโนโลยี เอา มันก็ไม่มีใครเกิดมาปุ๊บก็เป็นทุกอย่างปะ มันก็ต้องเรียนรู้เนี่ย สองไม้เท้าไปหาเรียน ไปหาคอร์สสั้นๆ ไปหาศึกษาค่ะ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จ คือเข้าใจไหมว่าข้อผูกมัดพันธนาการของคุณที่ทำให้คุณเครียดเรื่องการเงิน การงานอยู่ทุกวันเนี้ย มันตัวคุณเองอะ เป็นผู้ไปจำกัดมันเองไง มันไม่ได้มีใคร มันไม่ไม่ได้มีใครมาบีบเค้นจำกัดคุณอะ ถ้าคุณมีภาระสิบไม้เท้าครอบครัว ถามว่าวันหนึ่ง ไม่ได้แช่งนะ ตุยคุณตุยเย่ไปอ่ะ คนเหล่านั้นอ่ะเขาจะอยู่ไม่ได้เหรอ ไอ้สิบไม้เท้าที่มันโอ้โหชูช่อกิ่งสวยงามต้นไม้แข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยวันหนึ่งไม่มีคุณแบกเนี่ยเขาจะอยู่ไม่ได้จริงๆเหรอ โอ้ย คุณก็ลองปล่อยเขาอะค่ะให้ต้นไม้เนี่ยมันปักดินเองสิแม่หมอว่าเจริญเติบโตได้เร็วกว่าคุณแบกคุณแบกเขาไว้อีกใช่ไหมลองคิดพิจารณาดีๆนะคะบางทีภาระบางอย่างนะคุณไม่จำเป็นต้องแบกมันทั้งหมดนะคะปล่อยบ้าง ถ้าปัญหาชีวิตมันเยอะก็อย่าเอามาแบกกับตัวค่ะแบกกับตัวคิดหนักมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณคิดไปสิมีปัญหาสิบอยากคิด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 มันคุณก็แก้มันแก้มันไม่ได้อยู่ดีก็วางไปข้างหน้าค่ะ แล้วค่อยๆดูว่าอันไหนแก้ได้ก็แก้อันไหนแก้ไม่ได้ไม่ต้องแก้อันไหนแบกได้ก็แบกอันไหนไม่ต้องแบกก็ไม่ต้องแบก เอาเป็นว่าปีนี้จะเป็นปีที่คุณ <coughs> จะได้หลุดพ้นพันธนาการแปดดาบจะมีชีวิตที่ได้มีชีวิตของตัวเองถ้าก่อนหน้านั้นโดนคุมขังมาจากอะไรก็แล้วแต่ชีวิตนี้จะได้ปลดปล่อยอิสระฉันอยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะไปไหนก็ไปคือเหมือนนกที่ได้บินออกจากกรงนะบินออกจากกรงที่สำคัญที่สุดพอคุณบินออกจากกรงแล้วคุณไปมุ่งเป้าหมายของชีวิตของคุณอ่ะคุณใฝ่ฝันอยากจะทำอะไรเนี่ยแล้วคุณไปทำเชื่อไหมว่ามันจะนำมันจะนำเงินนำทองมาให้กับคุณได้อย่างมากมายจากธุรกิจที่คุณลงทุนอ่ะก่อนหน้านั้นคุณอาจจะมีคนเฮ้ยแต่อย่าทำเลยทำไปมันก็ไม่รุ่งหรอกเดี๋ยวมันจะเจ๊งเอาอย่างเธอเนี่ยนะจะทำได้ คือมีคนแบบมาซ้ำเติมคุณอ่ะจนทำให้คุณแบบไม่กล้าไม่กล้าที่จะทำอ่ะ แต่จริงๆแล้วแม่หมอมองว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถสุดขีดอยู่ตรงนั้นแล้วอะค่ะเก่งทำงานเก่งรับผิดชอบเก่งเอ่อ เป็นคนที่เก่งทั้งงานในบ้านงานนอกบ้านเก่งจัดการบริหารจัดการชีวิตเก่งนะคะเพียงแต่คุณอาจจะไปเอา ไปเอาสภาวะแวดล้อมคนรอบข้างปัญหาคนอื่นมาเป็นเงื่อนไขและข้อจำกัดในชีวิตคุณจนคุณมัดตัวคุณเองเอาไว้อะประตูมันก็เปิดเดี๋ยวคุณไม่ออก เดี๋ยวจะออกไปเดี๋ยวคนในในองค์กรรอบๆตัวคุณจะจิกจิกด่าคุณจะออดอ้อนคุณจะร้องไห้เสียใจจะเป็นยังไงเนี่ยวันหนึ่งไม่มีคุณเขาก็อยู่ได้เลยค่ะ <laughs> เชื่อเถิดเอาเป็นว่าปีนี้แม่บอกว่าคุณจะรวยธุรกิจที่คุณทำหุ้นที่คุณเล่นงานที่คุณลงทุนกิจการส่วนตัวที่คุณทำจะนำเงินก้อนใหญ่มาให้คุณและอาจจะผันชีวิตคุณเป็นเศรษฐีได้ มันเป็นเศรษฐีเนื่องจากธุรกิจความสามารถการงานที่คุณทำเองนะคะ ไม่ใช่โชคลาภลอยจากใคร แล้วก็อาจจะถามว่ามาจากคู่ครองไหมส่วนหนึ่งถ้าใครที่รอคอยคนรักอยู่ก็อาจจะมีเกณฑ์มาจากคู่ครองคนรักก็ได้ แต่ถ้าใครไม่ได้อยากจะได้คนรักหรือไม่เกี่ยวกับคนรักแม่หมอมองว่ามันมองมันมาจากความสามารถด้านการงานของคุณมากกว่าค่ะที่มันจะสร้างตัวคุณให้เป็นเศรษฐีดูสิมันมีแต่เงิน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 และที่สำคัญมีแต่ความปลอดโปร่งมีแต่ความโล่งสบายมีแต่หลุดพ้นจากพันธนาการ หลุดพ้นจากหนี้สินบางทีอาจจะไม่ใช่แค่หนี้สินใจแค่ครึ่งหนึ่งนะครึ่งหนึ่งอาจจะรอบแรกรอบที่สองใจโป้งหมดเลยก็ได้ เนี่ยถ้าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เป็นเศรษฐีมีเกณฑ์ที่จะได้อยู่สุขสบายมีเกณฑ์จะได้มีอาชีพอิสระที่แบบอยู่ตรงไหนฉันก็สร้างเงินมหาศาลได้เป็นยูทูบเบอร์ที่เด่นดังได้เป็นขายของสินค้า รีวิวรอบนึงไลฟ์สดรอบนึงได้เป็นหลักล้านอย่างเงี้ยคุณจะได้ตรงนั้นมาแต่คุณต้องทำเอง คุณต้อง คุณต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองที่จะทำได้นะคะอย่าไปอายกล้องนะคะกล้องมันยังไม่ไม่อายคุณเลยคุณจะไปอายกล้องทำไมล่ะ เปล่าอายคนอื่นอุ้ยจะไปแคร์ทำไมแอปก็มีนะคะที่สำคัญเขาไม่ได้มาสนใจหน้าตาคุณหรอกเพราะคุณไม่ได้มาแข่งประกวดนางงามกับใครบนหน้าจอนี่ คุณมาขายสินค้ามาขายความสามารถของคุณนะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จปีนี้ร่ำรวยมั่งคั่งเป็นเศรษฐีได้หรือไม่ก็จะไปจรเจอกับผู้ร่วมธุรกิจ คนที่มีเงินมีทองเยอะๆแล้วทำให้คุณ คุณสามารถที่จะต่อยอดธุรกิจของคุณได้อย่างอย่างดีเยี่ยมอะค่ะอย่างประสบความสำเร็จเน้นในเรื่องของการงานและการเงินเลยนะคะไม่ค่อยเน้นในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ หรือคุณจะไปเจอเจอใครก็ไม่รู้ นักธุรกิจนักลงทุนน่ะเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนแล้วไปเจอนักลงทุนที่เขาแนะนำงานคุณทำด้วยกันโหออกมาเป็นเงินก้อนใหญ่ได้สรุปว่าปีนี้ได้รวยรวยเป็นเศรษฐีแน่นอนค่ะจากงานที่คุณทำจากความสามารถของคุณเองล้วนๆเลยนะคะแต่คุณจะต้องทำทำเอง นะอย่าไปมีข้อจำกัดในชีวิตตัวเองเยอะจนไม่กล้าทำอะไรถ้าคุณไม่กล้าทำอะไรเงินจะไม่สะพัดนะคะคุณจะติดแหงกนะเรื่องเงินถ้าคุณไม่ทำอะไร โอเคค่ะอ่ะตามนี้นะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ